โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับอยู่กับขอแรงแรง Channel เช่นเคยนะครับผมกับเกม FIFA Online สี่ โหมด Manager นะครับกลับมาอยู่กับคลิปนะครับการแนะนำนักเตะ Manager นะครับตำแหน่งปีกนะครับตำแหน่งริมเส้นนะก็คราวนี้นะครับโจทย์ที่ผมยิงไปนะครับก็คือตำแหน่งปีกในเมเนนะครับ เอฟ พี นะครับสิบหก up นะครับสิบหก up นะครับไม่รวมปีตำนานนะฮะแล้วก็เจ๋งๆในโหมดเมเนนะให้เพื่อนๆช่วยกันแนะนำนะครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มีส่วนร่วมนะครับช่วยกันแนะนำเข้ามานะฮะนี่คือทั้งหมดนะฮะที่เรามีในวันนี้นะครับเอาอีกครั้งนะครับปีกนะครับ เอฟ พี สิบหก ขึ้นนะครับในโหมด Manager นะครับตำแหน่งริมเส้นนะฮะแล้วก็ rank นะครับใช้ตั้งแต่ World Class Up จนถึง Challenge นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามีใครกันบ้างครับไปก็เปิดหัวคลิปมานะครับก็คนแรกครับดิมิทรีปาเย่นะครับคนนี้เนี่ยนะครับแนะนำมัน ปี ที ที นะครับบวกห้าขึ้นมาแล้วก็เพื่อนๆก็สามารถลดหลั่นได้นะครับตามจำนวนซับที่มีนะครับผมก็แนะนำเป็นบวกสาม up ละกันนะบวกสาม up ละกันครับก็ราคาไม่แพงนะครับสิบกว่าล้านขึ้นนะครับก็ประมาณนี้สำหรับปาเย่นะครับคนนี้นะเป็นปีกที่มีพลังแฝง playmaker นะครับแล้วก็มีพลังแฝงเลี้ยงบอลด้วยตัวนี้อาจจะไม่ได้ไปกับบอลรวดเร็วนะครับไม่ได้เร็วจรวดนะครับเพราะว่าความเร็วไม่เยอะนะแล้วก็จะเป็นคนที่นะครับเลี้ยงบอลดีมากนะครับควบคุมบอลดีมากนะครับค่าคล่องตัวสูงสมดุลสูงปฏิกิริยาสูงนะครับแล้วก็มีพลังแฝงเออมีความยิงโค้งเนี่ย <laughs> ก็มี status ยิงโค้งที่ค่อนข้างสูงนะครับมี skill long shot taker นะครับถือว่าเป็นข้อดีนะครับของตำแหน่งปีกเลยนะครับนะเข้าขวาก็อาจจะได้ซับไกลกันบ้างนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็แนะนำเข้ามาเป็นคนแรกปีกคนแรกปีกสาย playmaker นะครับรูปร่างไม่ได้ถือว่าเล็กมากนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าถือว่ากำลังกำลังจะเล็กละนะครับแล้วก็รูปร่างมาตรฐานนะถือว่าน่าใช้อยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็แนะนำเป็นบวกห้าบวกสี่บวกสามแล้วแต่ซับไปเลยนะฮะก็จัดไปตัวแรกของเรานะครับคลิปนี้นะฮะไปที่คนต่อไปครับคนต่อไปเนี่ยนะครับเลโอเนลเมสซี่นะครับปีสิบแปด ที โอ ที เอ็ม นะครับปีนี้เนี่ยแนะนำเข้ามาเป็นบวกหนึ่ง up นะครับหนึ่งก็ได้นะครับโอ้ราคาแพงว่ะเมสซี่ ที โอ ที เอ็ม ราคาแพงนะครับแพงเหมือนเกาหลีเลยนะครับตัวนี้ราคาแพงนะครับเพราะว่าด้วยเนื่องที่มันเป็นปีเมสซี่ที่เพิ่งจะเพิ่งจะถูกอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับก็โอเคนะฮะเมสซี่นะครับตอนแรก หกสิบห้า เอ็ม แล้วก็ราคาพุ่งทะยานไปผมก็แนะนำนะครับคนที่มีเงินจะจัดปีนี้ก็บวกหนึ่งก็พอนะเป็นปีกอีกตัวหนึ่งสาย playmaker ครับเมสซี่คนนิยมจับมาเล่นปีกในเมเนเพราะว่าเท้าซ้ายพี่แกเนี่ยปั่นหายดีนะแล้วก็ที่เหลือก็ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเมสซี่เป็นปีกตัวเล็กนะครับผอมแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะตัดบอลได้บ่อยอ่ะผมว่านะเมสซี่เป็นนักเตะที่ตัดบอลได้บ่อยในเมเนนะครับถึงแม้ค่าเข้าสกัดสามสิบเข้าปะทะสามสิบห้าประกบตัวสี่สิบนะครับมุมบอลน้อยนะครับสไลด์น้อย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 แข็งแกร่งน้อยมากในความอึดก็น้อยนะครับแต่มันตัดบอลดีไม่รู้ทำไมนะครับอ่าก็เมสซี่นะครับปีนี้ราคาแพงสักนิดนึงนะแต่ถ้าใครชอบก็แล้วแต่นะจัดไปได้นะครับโอเคเดี๋ยวไปที่คนต่อไปครับคนต่อไปเป็นซอนฮึงมิน ปี ที บี นะครับแนะนำนะครับผมแนะนำเป็นบวกสาม up นะตัวนี้ครับก็บวกสามบวกสี่บวกห้าแล้วแต่ทุนทรัพย์ของเพื่อนๆนะครับตัวนี้ถามว่าเป็นปีกที่ดียังไงนะครับถูกเรียกว่าเทพบุตรเกาหลีนะครับคนนี้นะครับความโกงของมิแกอยู่ที่พลังแฝง long shot บวกกับหัดสองเท้านะครับเป็นปีกที่เล่นได้ทั้งซ้ายทั้งขวาปั่นก็ได้ยิงไกลก็ดีนะครับพลังแฝงปั่นผมไม่รู้ว่าเมเนปั่นออกบ่อยขนาดไหนเพราะว่าตัวผมเองไม่ได้ใช้ ตัวพี่แกจริงๆนะครับแต่คนแนะนำเข้ามาเยอะนะตัวนี้ครับก็เป็นซอนที่น่าจะเทพที่สุดในซอนนะครับแล้วเป็นซอนที่ค่อนข้างที่จะเล่นได้หลายตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะตัวนี้นะครับลองจับลองใช้กันดูนะครับซอนเป็นปีกตัวหนึ่งที่หาจังหวะขึ้นไปจบสกอร์ได้ดีนะครับด้วยความที่ว่าเป็นเทพบุตรเกาหลีนะครับเป็นนักเตะเกาหลีนะฮะเก่งมากๆอีกตัวหนึ่งนะครับเลี้ยงบอลนะฮะไปได้ดื้อๆเหมือนกันนะถึงแม้ตัวจะผอมนะครับก็อาจจะโดนปะทะบ่อยได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าที่เหลือนะครับซอนฮึงมินถือว่าจัดไว้เป็นปีกที่จัดจ้านนะจัดจ้านตัวหนึ่งเลยนะครับก็โอเคครบเครื่องครับสำหรับปีกตัวนี้นะฮะเพื่อนๆลองจับลองใช้กันดูแนะนำบวกสามบวกสี่บวกห้านะครับซอนฮึงมิน ที บี นะลองกันดูครับเราจะรู้ว่าเทพบุตรเกาหลีมีอยู่จริงนะครับ <laughs> โอเคนะครับจบไปนะครับคนต่อไปนะครับคนนี้อยากนำเสนอมากนะครับลุยฟิโก้นะครับตัวนี้บวกหนึ่ง up แล้วกันนะครับสำหรับฟิโก้เนี่ยนะครับลองจับมาแล้วนะครับลองจับมาแล้วทั้งทีมคนอื่นนะครับทีมตัวเองก็เคยเหมือนกันนะครับเป็นไอดีไก่นะฮะก็ฟิโก้เป็นปีกที่ทำสิ่งที่มหัศจรรย์ได้แบบน่าเหลือเชื่อเลยนะครับก็เป็นนักเตะอีกคนหนึ่งที่ยิงได้บ่อยนะครับในโหมด Manager นะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าต่ำนะครับหรือว่าตำแหน่งปีกเองก็ตามหรือว่ากลางรุกเองก็ตามเล่นได้ดีนะครับเล่นได้ดีแต่ว่าวันนี้เรามาในโจทย์ปีกนะครับเพราะฉะนั้นนะครับฟิโก้เป็นปีกตัวนึงที่ส่งบอลแม่นเปิดบอลแม่นนะครับเอาตัวรอดบางจังหวะเหมือนจะไปไม่ได้แต่ไปได้หน้าตาเฉยนะครับก็เป็นปีกที่ค่อนข้างที่จะส่งบอลแม่นนะครับผมว่าตัวนี้เป็นปีกที่ส่งบอลแม่นเกือบที่สุดละที่ผมเคยดูมาในเมเนนะก็จัดไปนะครับฟิโก้นะฮะในเมเนครับยิงคมด้วยนะฮะตัวนี้ยิงคมด้วยนะครับยืนตำแหน่งดีหาช่องดีนะครับเปิดบอลดีอย่างที่บอกนะครับลุยฟิโก้ครับผมแนะนำนะครับเป็นการส่วนตัวด้วยอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็ขอขอบคุณนะฮะทุกคนที่แนะนำกันเข้ามาแต่ว่าฟิโก้นะฮะผมว่าเจ๋งนะผมว่าเจ๋งครับฟิโก้เป็นปีกตัวหนึ่งที่ไว้ใจได้นะครับแล้วก็ฝากอะไรไว้ที่แกได้นะครับนะช่วยจบสกอร์ได้ค่อนข้างบ่อยก็ลองกันดูนะครับลุยฟิโก้ ที ที บวกหนึ่งนะครับไปที่คนต่อไปนะครับคนต่อไปเลโอเนลเมซี่ ที บี ตัวนี้โคตรจะ โอ พี เลยนะครับเป็นอีกตัวนึงที่แนะนำนะครับแนะนำบวกหนึ่ง up นะบวกหนึ่งบวกสองนะครับบวกสอง up ก็ได้นะบวกสาม up นี่ราคาแพงสักนิดนึงนะครับก็เรามาดูที่บวกหนึ่งตัวนี้ถามว่าดียังไงเป็นปีกที่แม่งหาช่องดีนะฮะผมว่านะครับขึ้นไปยืนในตำแหน่งที่แบบว่าควรจะจบสกอร์ได้บ่อยนะครับแต่ว่าอาจจะมีลูกชิปให้เห็นบ้างเพราะมีพลังแฝงชิปนะครับแต่ว่าที่เหลือนะฮะเมซี่ตัวนี้ผมว่านะเท้าซ้ายของพี่แกนี่คือเอาเรื่องจริงนะรูปร่างหนาอีกต่างหากนะครับคือดูในเกมนี่นึกว่าคาร์ลอสเตเบสเลยนะอืมก็เป็นเมซี่อีกตัวหนึ่งนะครับที่จัดได้ว่าจับมาเล่นปีกนี่โอ้โหนรกแตกครับนะปีกนรกแตกเลยนะฮะตัวนี้เท้าซ้ายนะครับเท้าซ้ายหายนะครับแล้วก็เป็นปีกที่ผมจะบอกว่ายังไงดีอะเป็นปีกที่เอาไว้ว่าผมให้ว่าเป็นปีกที่ถูกใจผมนะฮะที่สุดเลยนะครับสำหรับคนนี้นะครับเลโอเนลเมซี่ครับปี ที บี นะครับจัดจ้านในย่านเท้าซ้ายนะครับลองกันดูนะปีกอาร์เจนไตคนนี้นะครับแจ่มครับนะแจ่มจริงๆนะเมซี่ ที บี ครับลองดูครับลองดูนะก็เดี๋ยวไปคนต่อไปนะครับคนนี้คือไม่พูดมากนะเอาว่าแจ่มเลยกันคนนี้เนี่ยนะครับคือหายไปนานมากเพราะว่าปีอื่นเข้ามาเยอะแต่โรนัลโด เอ็น เอช ดี นะครับยังถูกจับมาเล่นปีกได้เหมือนเดิมนะครับแล้วเป็นปีกที่ยังแจ่มอยู่เหมือนเดิมตัวนี้เป็นปีกสายเลี้ยงบอลอย่างแท้จริงเลยนะครับแล้วก็แนะนำเป็นบวกห้า up แล้วก็คนที่แนะนำเข้ามาก็แนะนำเข้ามาเป็นบวกห้า up เหมือนกันนะครับผมก็ว่า จะเล่นจริงๆนะโรนัลโดปีนี้บวกห้า up ไปเลยครับเป็นปีกสายเลี้ยงบอลนะครับอย่างที่ผมบอกนะสายเลี้ยงบอลอย่างแท้จริงนะครับอาจจะปะทะไม่ได้นะครับแต่คล่องพลิ้วยิงไกลดีค่าจบสกอร์น้อยนะแต่ว่าเล่นในเกมเนี่ยอาศัยจังหวะจบสกอร์จากหน้ากรอบได้ค่อนข้างดีนะครับอันนี้เนี่ยนะฮะเพื่อนๆต้องลองจับใช้กันดูแต่ตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าคล่องจริงๆนะในโหมดเมเนนี่โรนัลโดตัวนี้คล่องมากนะครับก็ยังไงลองจับลองใช้กันดูนะครับโรนัลโด เอ็น เอช ดี นะครับบวกห้า up นะครับถือว่าเป็นปีกที่แจ่มเลยแหละนะครับแจ่มเลยนะฮะตัวนี้แจ่มจริงๆนะครับก็ยังไงก็ลองกันดูนะครับราคาแค่ยี่สิบเจ็ดล้านนะไม่น่าจะเจ็บครับโอเคเดี๋ยวไปที่คนต่อไปนะครับเอเดนฮาซา พี ที ที นะครับเดี๋ยวไปที่คนต่อไปนะครับเอเดนฮาซา พี ที ที นะครับปีอื่นไม่มีคนแนะนำเข้ามานะอันนี้เป็น พี ที ที นะครับซึ่ง พี ที ที เนี่ยถามว่าข้อดีของฮาซาเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันเกือบทุกปีนะครับก็เป็นปีกสาย playmaker นะครับที่บางจังหวะก็แอบจะเอาตัวรอดได้นะครับนะแอบจะเอาตัวรอดได้ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าฮาซาเนี่ยนะครับเป็นปีกที่ไม่ได้ตัวสูงนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยจะดูรูปร่างเกือบจะหนาแล้วล่ะนะครับถึงแม้ว่ามันจะบอกว่ามาตรฐานแต่ก็ไม่ถึงกับหนานะแต่ว่าก็ไม่ได้บางนะครับเป็นคนที่มีทักษะการเลี้ยงบอลค่อนข้างดีนะเอเดนฮาซาครับ speed ต้นดีนะครับ speed ปลายดีนะครับแต่ดูในเกมผมว่าเวลากระชากเวลาไปกับบอลนี่อาจจะไม่ได้ดูเร็วปรูดปาดนะแต่ว่าถือว่าเป็นปีกคนหนึ่งครับที่ค่อนข้างที่จะปั่นได้ดีนะปั่นได้ดีครับก็เอาเป็นว่าเท้าขวาคนนี้ก็ไว้ใจได้อีกเหมือนกันนะครับเป็นปีกที่คนจับมาใช้เยอะนะเอเดนฮาซาครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาใช้ปีอะไรกันบ้างนะครับก็มี เอ็น เอช ดี บ้างนะครับ ที ที บ้างก็สลับกันไปนะสลับกันไปสำหรับฮาซาปีก playmaker นะครับถูกแนะนำเข้ามาอีกตัวหนึ่งเป็น พี ที ที นะครับยังไงก็ลองจับลองใช้กันดูราคาถูกนะฮะถ้า stat แปดสิบเก้านะครับแล้วก็ราคาแค่ เจ็ด เอ็ม เนี่ยนะครับลองซื้อบวกหนึ่งมาก็ไม่เสียหายนะลองกันดูครับอาจจะไม่ถูกใจหรือถูกใจยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับยังไงก็ฝากไว้อีกตัวครับเอเดนฮาซา ที ที นะครับเป็นฮาซาปีเดียวที่ติดเข้ามานะครับเดี๋ยวไปคนต่อไปนะครับคนต่อไปคีเลียนเอ็มบัปเป้ครับตัวนี้เนี่ยที่จริงนะเก่งหลายปีนะครับแต่ว่าที่แนะนำเข้ามาวันนี้เป็น พี ที ที ซึ่งผมก็ยอมรับเลยนะครับว่า ที ที เนี่ยนะครับกองหลังผมเจอเมื่อไหร่ก็หลังหักกันเป็นแถบๆเลยนะครับไอ้เจ้าตัวเอ็มบัปเป้ถ้ามันได้หลุดขึ้นมาแบ็คผมเอาไม่อยู่นะแบ็คเอายากจริงๆนะครับคือเป็นนักเตะที่คล่องมากอะเดี๋ยวผมให้ดูค่าคล่องตัวนะครับคือมันคล่องมากใน manager นะมันล็อกปุ๊บแบ็คหลังหักเลยนะครับกองหลังเจอเองก็เอาอยู่ยากนะครับในตำแหน่งปีกซ้ายเนี่ยต้องถือว่าน่ากลัวนะเล่นปีกขวาเองก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับแต่ส่วนใหญ่คนจับเล่นปีกซ้ายนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะแล้วแต่ความที่จะใช้เลยครับใครใช้ยังไงก็ได้แต่ว่าความเร็วเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วเอ็มบัปเป้มันเร็วนะครับปีนี้รูปร่างมาตรฐานนะครับหาพื้นที่นะครับเจาะทะลุกองหลังได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างจบสกอร์คมนะครับก็ลองกันดูนะครับเป็นเอ็มบัปเป้ที่ต้องบอกเลยนะครับว่าล้มยากนะครับเบียดยากนิดนึงนะครับแล้วก็คือเอาง่ายๆว่ามันเก่งอะนะปีนี้ยิงได้เยอะด้วยนะครับผมเคยเห็นคนจับเล่นหน้าต่ำก็ยิงได้เยอะนะครับยังไงก็ลองกันดูนะราคาแค่สิบสามล้านบวกสอง สิบแปดล้านนะครับไม่แพงนะถ้ามีเงินหน่อยก็จัดบวกสาม up ไปเลยก็ได้นะครับสำหรับคีเลียนเอ็มบัปเป้นะครับยังไงก็โหดอยู่ดีนะครับ ที ที นี่น่าจะโหดจัดๆเลยนะครับยังไงก็ลองดูนะสำหรับปีนี้ครับแนะนำว่าเป็นปีเดียวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปที่ปีต่อไปนะครับเธียรี่อองรีนะครับคนนี้ยังถูกแนะนำเข้ามานะครับสำหรับอองรีนะครับ นักเตะนะครับจอมสารพัดประโยชน์ในแดนหน้านะครับหน้าเป้าหน้าต่ำปีกนะฮะเล่นได้หมดเลยนะครับกลางรุกก็เล่นได้ดีนะครับสำหรับตัวนี้ เอ็น เอช ดี นะครับถูกแนะนำเข้ามาความเร็วแน่นอนอยู่แล้วอองรีมีความเร็วนะครับถึงแม้ในเกมจะดูไปกับบอลดูโย่งๆแปลกๆนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ค่อนข้างที่จะปั่นได้ดีนะครับแล้วก็ skill chip อาจจะไม่ได้ออกบ่อยมากนะครับถือว่าแนะนำกันเป็นบวกหนึ่ง up แล้วกันนะครับใครอยากจะจับใช้เมื่อก่อนอองรีตัวนี้แพงมากนะจริงๆครับเมื่อก่อนแพงมากแต่ว่าราคา เจ็ด เอ็ม ตอนนี้คนที่ชอบนะครับสาวกอองรีนะครับหรือว่าคนที่ทำ full team ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับลองกันดูนะครับอองรีปีกขวานะครับหรือว่าปีกซ้ายนะครับได้หมดนะตัวนี้ครับลองกันดูนะครับสำหรับปีกนะฮะโอ้โหก็เป็นปีก playmaker อีกตัวหนึ่งที่แนะนำเข้ามาที่สำคัญคือหาช่องดีนะแล้วก็อาจจะปะทะไม่ค่อยดีถึงแม้จะตัวสูงนะครับสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เองก็ตามนะครับแต่อองรีไม่ใช่สายปะทะนะครับอาจจะโดนชนล้มบ้างนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับก็เป็นธรรมดานะครับเพราะตัวพี่แกเนี่ยผอมนะครับแล้วก็สมดุลแค่หกสิบเก้าเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับยังไงก็ลองกันดูนะฮะปีก playmaker คนนี้ถูกแนะนำเข้ามาครับคนต่อไปนะครับเลโอเนลเมซี่ เอ็น เอช ดี นะครับตัวนี้แนะนำเป็นบวกห้า up นะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยรูปร่างหนานะครับแล้วเป็นเมซี่ตัวเดียวที่เรตติ้งขึ้นสามนะครับเป็นเมซี่ที่ต้องบอกว่ามุทะลุไปข้างหน้าได้ค่อนข้างดีที่สุดนะครับ ก็ยังไงคนที่ใช้อยู่ก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับเมซี่ เอ็น เอช ดี นะครับตัวนี้เนี่ยนะครับถ้าแนะนำบวกห้าขึ้นความอึดจะอยู่ที่ แปดสิบเอ็ด ละนะครับผมว่าค่อนข้างใช้ได้นะครับเลี้ยงบอลควบคุมบอลคล่องตัวเนี่ยมันเยอะอยู่แล้วนะความเป็นเมซี่นะครับสมดุลก็เยอะนะครับรูปร่างปีนี้หนาเหมือนเดิมนะครับก็ค่าจบสกอร์นะครับอาจจะดูไม่เยอะนะแต่พลังการยิงแรงมากนะครับยิงไกลเยอะมากนะครับยิงตำแหน่งเยอะนะครับ volley ดีนะครับตัวนี้ถนัดเท้าซ้ายห้าเท้าขวาเออเท้าซ้ายห้าเท้าขวาสี่ใช่แล้วครับก็ยังไงก็ลองกันดูนะครับสำหรับเมซี่ปีนี้ค่าอ่านเอค่าอ่านเกมอาจจะน้อยอาจจะเหมาะสมไปทางเล่นกองหน้าหรือว่าเล่นปีกอาจจะไม่ได้เป็นตัวที่อาจจะไม่ได้เป็นตัวที่สร้างสรรค์โอกาสดีเท่าเมซี่ตัวที่มี playmaker นะครับแล้วก็ค่าอ่านเกมไม่เยอะอะไรประมาณนี้นะฮะแต่ว่ามันเป็นเมซี่ที่มุทะลุไปข้างหน้าได้ดีแหละนะยังไงก็ลองกันดูนะครับเรตติ้งสามสิบสองนะตัวนี้ครับนะฝากไว้อีกตัวนึงครับเลโอเนลเมซี่ เอ็น เอช ดี บวกห้ารูปร่างหนานะครับคนจับใช้เยอะนะ เอ็น เอช ดี บวกห้าปีกขวานะลองกันดูครับนะคนใช้เยอะเหมือนกันนะครับราคาถูกมากนะ ยี่สิบสอง เอ็ม นะฮะเออน้องๆเพื่อนๆนะครับอยากลองใช้นะครับจัดไปนะครับคนต่อไปนะครับคนนี้ฉายาซ้ายสั่งตายในโหมดเมเนนะครับเปาโลดิเบล่านะครับปีนี้ถูกแนะนำเข้ามานะครับเป็นตำแหน่งปีกนะฮะก็โอเคนะครับซ้ายนะครับมีพลังแฝงปั่นนะครับคนนี้ถ้าได้ปั่นจริงๆในโหมดเมเนเนี่ยหายนะหายนะมีพลังแฝง playmaker ด้วยนะครับมี speed ให้พอใช้นะครับค่าจบสกอร์สูงริบริ้วนะครับแล้วก็เท้าขวาเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นแต่เท้าซ้ายของพี่แกนี่ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าได้ซ้ายนะครับถ้าได้ซ้ายหายนะฮะตัวนี้ครับคล่องตัวร้อยหนึ่งนะครับตัวนี้แนะนำเข้ามาเป็น ที ที บวกห้าราคาแค่นะครับยี่สิบเจ็ดล้านนะครับคนจับใช้เยอะมากนะครับแล้วก็บิวได้หลายตำแหน่งนะครับหน้าต่ำนะครับกลางรุกนะครับปีกนะครับจัดไปนะครับสำหรับเปาโลดิเบล่า ที ที บวกห้าขึ้นนะยังไงก็ลองจับลองใช้กันดูนะตัวนี้ stat เนี่ย อลังการดีนะแล้วก็ความอึดเนี่ยค่อนข้างเยอะครับอ่ายังไงก็ลองดูนะครับซ้ายนะฮะหายนะฮะตัวนี้ครับปั่นซ้ายดีจริงๆนะดีจริงๆฮะยอมรับเลยครับผมเจอปั่นมาบ่อยเหมือนกันนะฮะก็ยังไงนะฮะผมไปตัวต่อไปดีกว่านะครับไปคราวนี้เป็นเลโอเนลเมซี่ปีสิบแปดผมว่าปีนี้นะครับบวกห้าราคามันแพงอ่ะนะครับคืออยากให้บวกสาม up ไปเลยนะถ้าเป็นปีสิบแปดเพราะว่าความอึดเขาน้อยนะครับความอึดเขาน้อยแต่ว่าถามว่าเล่นดีไหมเป็นปีก playmaker ที่เล่นดีได้แบบหน้าตาเฉยเลยนะความอึดเนี่ยเจ็ดสิบสองเท่านั้นเองแต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันเล่นได้นะครับมันเล่นได้นะเมซี่ก็ยังเป็นเมซี่นะครับอาจจะไม่ได้สายวิ่งอะไรเยอะแยะนะครับแต่ว่านะครับเป็นปีกที่สร้างสรรค์โอกาสดีนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมว่านะตัวสำหรับตัวผมเองนะผมเคยใช้ถึงปีสิบเจ็ดนะครับแต่ว่าคนใช้ปีสิบแปดอยู่เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะใช้บวกห้าไปหมดละนะครับสำหรับผมถ้าแนะนำจริงๆนะปีนี้เป็นบวกสาม up ละกันนะครับสำหรับเมซี่ที่ติดมาทุกปีเลยนะก็เป็นปีกที่ต้องบอกว่าคนชอบใช้เยอะนะครับตัวเล็กนะครับแต่ว่าเล่นดีนะในโหมดเมเนครับยังไงก็ฝากไว้อีกคนหนึ่งนะครับเลโอเนลเมซี่นะครับปีสิบแปดนะบวกสาม up ก็ได้นะฮะลองดูลองดูนะฮะไปกันแล้วตัวต่อไปนะฮะโอเคนะฮะคนนี้นะครับจูเลียนดักเลอร์นะครับนะสารพัดประโยชน์เหมือนกันนะครับคนนี้เล่นได้ตั้งแต่กองกลางกลางรุกนะครับกองกลางริมเส้นนะครับปีกนั่นแหละฮะก็ปีกซ้ายปีกขวาหน้าต่ำนะครับหน้าเป้าเผลอๆก็เล่นได้นะสำหรับตัวนี้อาจจะไม่ได้เร็วอะไรมากมายนะครับได้เปรียบที่รูปร่างสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ถนัดสองเท้านะครับแล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะฮะที่มีพลังแฝงปั่นนะครับ playmaker นะครับตัวนี้เนี่ยแอบยิงไกลดีด้วยนะครับผมว่านะครับดักเลอร์เนี่ยเป็นตัวที่น่าใช้น่าจับเลยนะครับถึงแม้ว่าความอึดจะไม่ได้เยอะในความอึดเออความอึดเนี่ยไม่ได้เยอะนะครับถามว่าคนใช้เยอะไหมดักเลอร์เนี่ยคนจะไม่ค่อยใช้เยอะนะครับแต่ว่าเป็นตัวที่คนใช้ไม่เยอะแต่ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะเก่งมากๆนะครับก็ความได้เปรียบอย่างที่บอกนะหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดถนัดสองเท้านี่แหละครับนะเป็น playmaker ที่ผมว่าแจ่มนะครับผมว่าแจ่มยังไงเพื่อนๆนะครับลองจับลองใช้กันดูดักเลอร์ปีนี้ผมแนะนำเป็นบวกห้า up นะสำหรับคนที่งบน้อยนะครับอยากจัดบวกสี่ก่อนก็ได้นะแค่ สิบ เอ็ม นะครับมีงบก็จัดบวกห้าไปเลยนะครับมีงบก็บวกหกนะครับใครชอบมากก็บวกเจ็ดนะอันนี้ก็แล้วแต่ทุนทรัพย์นะครับซึ่งดักเลอร์เป็นอีกตัวนึงที่ถูกแนะนำเข้ามาไปสิบแปด ที โอ ที เอ็ม อย่าลืมนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปนะครับตัวสุดท้ายนะครับของคลิปในวันนี้นะครับอองโตนี่มาซิยาวนะครับมาซิยาวนี่ทีมเทพทุกปีเลยนะแต่ว่าปีที่เราได้แนะนำกันเข้ามานะครับเป็นปี ที ที นะครับวันนี้ครับก็เป็นบวกห้า up นะครับราคาแค่สิบสองล้านเป็นปีที่หาช่องดีนะครับแล้วก็ปั่นดีนะครับปั่นดีเอาเป็นว่าใครใช้มาซิยาวอยู่ก็คงจะรู้เลยครับว่าเท้าขวาของพี่แกนี่ปั่นนะครับ skill ปั่นผมไม่รู้นะครับว่าออกบ่อยขนาดไหนแต่ว่าถ้าได้ปั่นก็น่ากลัวนะน่ากลัวอยู่ครับเอาเป็นว่านะครับเป็นปีกตัวสุดท้ายนะครับที่เราแนะนำกันเข้ามานะครับตัวนี้หาพื้นที่ขึ้นไปดีพอสมควรเลยนะครับแล้วก็ไปกับบอลได้ดีนะครับผมว่าพลิ้วนะฮะถ้าเทียบกับเอ็มบัปเป้ผมว่าแล้วหลังหักพอๆกันเลยนะครับการเจอกับมาซิยาวหรือว่าเอ็มบัปเป้นะครับเอาอยู่ยากเหมือนกันนะสำหรับตัวนี้ก็ speed เยอะนะครับ speed เยอะเอาเป็นว่านี่คือนักเตะที่เราแนะนำกันเข้ามานะครับสำหรับโจทย์ปีก เอฟ พี สิบหก up นะครับที่เทพๆในเมเนนะครับก็มีกันเท่านี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปนะครับเราก็จะลดนะครับสเปคลงมานะครับสเปคของ เอฟ พี นะครับก็จะอินดี้ขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับปีกพวกนี้นะครับคนที่กำลังเล็งอยู่นะครับตัดสินใจอยู่นะครับใช้ได้ทุกปีนะครับใช้ได้ทุกตัวนะครับก็การันตี rank world class up อยู่แล้วนะครับจนถึง challenger เลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็น challenger ซะด้วยซ้ำนะครับยังไง นะครับลองจับนะครับลองใช้กันดูนะครับแล้วใช้ตัวไหนนะครับแล้วมันรุ่งนะฮะแล้วมันร่วงนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกกันละกันนะสำหรับผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงเราเจอกันคลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาเพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กด sub เหมือนเดิมเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบายครับ